สวัสดีค่ะ
ดีใจด้วยเป็นไงคะรางวัลอะไรเอ่ยคะ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ได้มารับรางวัล Popular Vote
โย่
แล้วก็เอิ่มสำหรับละครค่ะ Popular Vote สำหรับละครก็ธรณีนี่นี่ไทยคอง
ค่ะ
แต่วันนี้พี่แหม่มไม่มาค่ะ
ใช่
ก็เลยเป็นตัวแทน
อ่า ค่ะอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะกับรางวัล
โอ้
อืม
คืออืมต้องขอบคุณแฟนคลับ ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดค่ะ
เออ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีการสนับสนุนหรือว่าเอิ่มพี่ๆทุกคนก็ไม่มีวันนี้แน่นอนค่ะ
เออ เนาะค่ะทราบว่าหนูไม่สบายเป็นไงบ้าง จะโอเค
<laughs> โอเคค่ะก็ช่วงนี้หนักนิดนึง
เออ ค่ะ
จะสอบสอบสอบอาทิตย์เนี้ยค่ะ midterm
ค่ะ ค่ะเป็นป่วยเป็นหวัดใช่ไหมคะ
อ๋ออืมเป็นไมเกรนเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็
ค่ะ
อาจจะช่วงนี้เครียดนิดนึงค่ะ
เนาะอ่ะฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะหลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพแล้วก็
โอ้
ขอบคุณด้วย
โอ้ยเนี่ยค่ะเป็นกำลังใจที่ดีสุดยอดมากๆค่ะ
กำลังใจ ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากค่ะย่าแข็งแรงตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
เนาะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่านะคะก็เป็นอีกหนึ่งน้องที่แบบมาแรงนะคะคู่ขี้สูสีมาคือถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นญาญ่าผู้ชายต้องเป็นณเดชน์
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วก็มีนะในกลุ่มก็จะมีคิมเบอร์รี่
พี่หมากด้วยที่มารุ่นรุ่นเดียวกันเนาะใช่ค่ะอืม
โอ้โห ใช่ เออนะ